จบสวยสาวคู่กรณีให้อภัยแป้งอรจิราหลังขอโทษลั่นไม่ต้องการเอาชนะขอแค่ความจริง จากกรณีดราม่าที่มีหญิงสาวรายหนึ่งอัดคลิปวิดีโอลงใน TikTok แฉพฤติกรรมดาราสาวทำอาหารกระเด็นใส่เสื้อเธอเปื้อน แถมยังถูกด่าว่าไม่มีมารยาทโดยบอกใบว่าดาราสาวคนนี้ชื่อเล่นปอปาชื่อจริงออ่าง ซึ่งต่อมานักแสดงสาวแป้งอรจิราก็ได้ออกมายอมรับว่าเป็นเธอจริง แต่ได้ขอโทษอีกฝ่ายไปถึง2 ครั้งแล้วจะให้ทำยังไง ซึ่งต่อมาแป้งอรจิราได้ออกมาโพสต์ขอโทษคู่กรณีเรียบร้อยแล้วพร้อมบอกต่อไปจะระมัดระวังการกระทำของตนเองให้มากขึ้น ล่าสุดคุณเจนคู่กรณีของนักแสดงสาวแป้งอรจิราได้ออกมาเปิดใจผ่านทาง TikTok ส่วนตัวว่า ข่าวที่น้องออกมาโพสต์ขอโทษ พี่ให้อภัยหมดใจค่ะ เพราะเราสองคนก็ไม่ได้มีเรื่องบาดหมางกันมาก่อน และเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมันเป็นอุบัติเหตุ พี่ย่อมเข้าใจดี ไม่มีใครตั้งใจ และไม่มีใครอยากให้เกิด ขอบคุณทุกสื่อ เราไม่ต้องการเอาชนะ เราแค่ขอความจริง หลังจากโพสต์ดังกล่าวถูกเผยแพร่ออกไป ชาวเน็ตต่างเข้ามาแสดงความคิดเห็นเช่น จบสวยค่ะ พอคุณแป้งออกมายอมรับขอโทษ จบค่ะ เป็นเราก็จบค่ะ โอเคค่ะแม่ ทางโน้นก็ยอมรับผิด จบสวยค่ะ